สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะคะ กับช่องที่สอดแทรกสาระและความสนุกสนานบันเทิง วันนี้เรามีข้อมูลดีๆ วลีเด็ดๆ คำคมเสี่ยวๆ ฮาๆ ข้อความสุดเก๋สำหรับวันนี้นะคะ เอาใจสำหรับใครที่ชอบสังสรรค์ในวงเหล้าบ่อยๆนะคะ กับชื่อตอนแคปชั่นเมาเหล้าคำคมซดเบียร์ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นสามารถติดตามรับฟังกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆวลีเด็ดๆตอนต่อไปนะคะ เป็นคนตรงๆค่ะ ตรงไหนมีปาร์ตี้ ตรงนั้นมีพี่แน่นอน ไม่มีหรอกมุกเสี่ยว แต่อยากมีเธอคนเดียว คืนนี้ไปเที่ยวกันไหม อย่าเรียกเราว่าขี้เมา ให้เรียกว่าคนขี้เหงาที่คอแห้ง ความหล่ออาจจะน้อยกว่าเก่า แต่ความเมายังเท่าเดิม จงทำตัวให้เหมือนวอดก้า ข้างนอกใสๆ ข้างในร้อนแรง ฟังเพลงที่ไหนก็ไม่เพราะ เท่าฟังเพลงในร้านเหล้า แอลกอฮอล์ช่วยล้างแผลสด แต่ถ้าเราใส่แก้วแล้วยกซด ช่วยล้างแผลใจ ที่อยู่ในแก้วเขาเรียกว่าเหล้า แต่ที่อยู่ในใจเราเขาเรียกว่าเธอ เป็นคนง่ายๆนะ เหงาก็ช้าง อ้างว้างก็สิง ถูกทิ้งก็ลีโอ เรื่องเมาอ่ะ เรื่องใหญ่ เรื่องหัวใจ เอาไว้ก่อน เบียร์ยังมีฟอง เมื่อไหร่คนที่เรามองจะมีใจ ชอบเวลาที่เพื่อนเศร้า เพราะกูจะได้แดกเหล้าฟรี เกิดมาไม่เคยติดเหล้า แต่พอมึงทำกูเศร้า เหล้านี่เพื่อนกูเลย ถ้ารักมันจืดจาง ลองเทโซดาใส่บ้าง จะได้ซาบซ่า จบไปแล้วนะคะกับแคปชั่นเมาเหล้าคำคมซดเบียร์ที่เรานำมาฝากกัน เพื่อนๆสามารถติดตามคลิปดีๆ แคปชั่นโดนๆ ได้ก่อนใคร หรือเพื่อนๆอยากได้แคปชั่นคำคมเรื่องไหน สามารถทักมาหาเราที่ LINE แอดคำฮิตสุดซ่าไวโจนะคะ หรือจะสแกน QR code ตามนี้เลยค่ะ รับรองเราจัดให้ตามคำขอของเพื่อนๆแน่นอน ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีข้อมูลดีๆวลีเด็ดๆอะไรมาฝากกัน ขอบคุณค่ะ